เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เราก็ทำใจร่มๆติดตามข่าวสารบ้านเมืองไปทำใจสบายสว่างสะอาดสงบทำบุญไหว้พระไปพร้อมกันคุณผู้ฟังครับผมจะชวนมีที่เหลือที่จะเดินทางวันที่สิบสองกลับวันที่สิบสามสิงหาคมเนี่ยเพื่อไปที่โคราชนะครับไปค้างหนึ่งคืนแล้วก็แวะไหว้พระไปตลอดทางไปไหว้หลวงพ่อขาววัดเทพพิทักษ์ปุณารามไปเจดีย์เก้ายอดวัดถ้ำซับมืดกราบหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ที่เขาใหญ่เที่ยงสักการะสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่วัดโนนกุ่ม แวะวัดป่าสาลวันแล้วก็ไปบูชาพระอัฐิเกจิอาจารย์สายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับเยี่ยมชมวัดสาลาลอยวัดเสียงทายของย่าโมนะครับกราบอนุสาวรีย์ย่าโมศูนย์รวมจิตใจของชาวโคราชไปที่โคราชก็ต้องไปกราบย่าโมครับสัมผัสปราสาทหินพิมายปราสาทหินใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแล้วก็แน่นอนนะครับจริงๆปราสาทหินก็เกี่ยวพันอยู่กับความเชื่อของศาสนาไปพร้อมกันด้วยขณะเดียวกันก็ไปที่สุดท้าย ที่ที่เก้าก็เป็นการปิดทององค์พระหลวงพ่อพุทธพระพุทธบารมีเศรษฐีธรรมที่วัดหนองบง โนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดโคราชนครราชสีมาคุณผู้ฟังครับ เหลือที่อยู่ไม่ถึงสิบที่เนาะ ถ้าจะไปทำบุญด้วยกันก็เป็นทริปเหมือนทอดผ้าป่านะคุณแต่ว่าเราแวะเที่ยวแวะเที่ยวไปตลอดทางก็ทั้งกินทั้งกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นมัสการกราบเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดทององค์พระ ที่โคราชปราสาทหินนะครับ วันนี้เราจะถือว่า คุยกับคนในท้องที่จริงๆท่านไม่ใช่คนในท้องที่โดยตรงหรือเปล่าเดี๋ยวจะถามเจ้าตัวคุณหญิงภาพรแฝดกลางท่านเป็นสะใภ้โคราชไหมอ่ะเดี๋ยวถามเจ้าตัวที่แน่ๆท่านเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสอนที่คุยกับเราในทุกๆสัปดาห์ครับสวัสดีครับพี่หญิงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวัฒนพงศ์ค่ะ
ครับพี่หญิง เป็นสะใภ้โคราชแน่ๆแต่เป็นคนโคราชด้วยไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนที่จันทบุรีค่ะ
อ่า โอ้ครับครับแต่ว่าเป็นน้องสาวแท้ๆพี่บุญรัตน์อันนี้แน่นอน
ค่ะ
ครับครับ
ทานตามกันมาค่ะ
ทีนี้ คลานตาม <laughs> พี่บุญรัตน์คลานไปไหนพี่หญิงคลานตามไปด้วย <laughs> ตอนเด็กๆนะฮะ อันนี้เป็นสำนวนไทยหมายความว่าพี่น้องแท้ๆนะครับเอ่อ ทั้งหมดเนี่ยเกิดเหตุจากว่าเราก็ไปไปทริปด้วยกันกับ Smile Trip นะครับพี่หญิงครับทั้งพี่บุญรัตน์พี่หญิงก็ไปกันที่ทั้งปัตตานีที่ยะลาปัตตานีแล้วก็ไปกันที่สงขลาด้วยนะครับก็เลยได้พูดคุยกันหลายครั้งหลายหนแล้วก็ชวนชวนกันว่าโอ้มีที่โคราชเนี่ยมีวัดหนองบงที่อยากจะให้ไปดูอยากจะให้ไปทำบุญร่วมกันก็เลยคุยกันไปคุยกันมาก็เลยกลายเป็นโครงการนี้ที่เราพูดถึงขึ้นมาเนี่ยเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีกันพี่หญิงเล่าถึงเล่าถึง วัดหนองบงนิดหนึ่งครับคือทั้งการสร้างอุโบสถหรือว่าการที่เรากำลังจะไปปิดทององค์พระกันครับพี่หญิงครับ
ค่ะค่ะ คือวัดหนองบงนี้นะคะอย่างที่ทราบมาก็คือเป็นวัดที่ สร้างมานานแล้วประมาณเก้าสิบปีแต่ไม่มีโบสถ์เลยนะคะจนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยเรียกร้องนะคะอยากจะขอให้เราเป็นเจ้าภาพในการสร้างนะคะ
ครับ
คือ ก็เมื่อตกลงปรงใจแล้วว่าเราจะสร้างก็เริ่มหาแบบ เราก็ได้ทำการก่อสร้างที่เรียกว่าอุโบสถพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ห้า
ที่เรียกเช่นนี้เพราะว่าเออ โบสถ์หลังนี้จะไม่เหมือนที่ไหนนะคะเพราะว่าบนบน หลังคาโบสถ์นะคะ
ครับ
เราจะ ตั้งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้นะคะเป็นองค์ใหญ่เลยนะคะ
ครับ
แต่ส่วนเออ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับครับครับ
ค่ะ เออแต่ส่วนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเราได้หล่อไปแล้วนั้นเป็นองค์เล็ก ซึ่งเป็นองค์จำลองเราจะไว้ทางด้านล่างซึ่งเป็นวิหารไว้สำหรับให้ชาวบ้านนี้มากราบไหว้ได้ค่ะ
อืม ครับครับก็เหมือนกับคำสวดของเรานะโมพุทธายะอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่ค่ะ
ดังนั้น จากโบสถ์จากอุโบสถก็มาที่องค์พระประธาน ที่วัดก็ไม่มีแม้กระทั่งองค์พระประธานตั้งแต่แรกเริ่มเลยเหรอครับพี่พี่พี่หญิง
ใช่ค่ะ ไม่มี ค่ะเพราะว่าไม่มีโบสถ์ก็ไม่มีพระประธาน
อ๋อใช่
มีแต่เป็นศาลาค่ะสมัยก่อนนี้ก็ใช้ศาลาแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งไว้
เออ
ชาวบ้านก็ไปทำบุญ
ฮะฮะ
พระก็สวดมนต์กันที่ศาลานี้นะคะไม่มีโบสถ์มาเลยนะคะ
ครับ อืมฮึอืมฮึอืมก็เลยได้ไปอืม
จนกระทั่งเราได้เริ่มสร้างเนี่ยค่ะ
ครับครับ พอหล่อพระประธานเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการปิดทององค์พระ
ใช่ค่ะ
อืม
พอดีพอพอเราสร้างสร้างโบสถ์ได้ช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ คิดว่าจะต้องถึงขั้นเอ่อการเลือกพระประธานนะคะ
อือฮึครับ
ว่าจะเอ่อต้องการแบบไหนนะคะ
ฮะ
ทางทางทางคุณมนพนะคะก็เอ่อ
ครับ พลตรีมานพครับ
คิดเอาไว้ว่าอยากจะปรึกษาอยากจะไปหารือกับเอ่ออาจารย์สาครโสภา
ครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้ ชำนาญมากเป็นผู้ มีความสามารถมากในเรื่องของการ ปั้น หรือว่าทำ พระพุทธรูปนะคะ
อ่าฮะปั้นปั้นปั้นแบบพระอืมครับครับครับ
เขา บังเอิญเหมือนกัน ค่ะ ว่าพอคุยไปคุยมาอ้าวปรากฏว่าอาจารย์สาครโสภานี่เหมือนเพื่อนเขยค่ะเพราะเป็นสามีของเพื่อนกาชาด
อืมอืม โอ้ ฮะ
เองท่านก็เลยเอ่อ มีเมตตาให้ทำแบบจำลองพระพุทธเมตตา
อืม
ให้เรานะคะ
ครับ
ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านได้แบบมาจากการที่ท่านไปสักการะพระพุทธเมตตาที่พระบรมเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียพอกลับมาท่านก็เลยทำแบบจำลอง
อือฮึ ครับ
พอเราไป บ้านท่านนะคะตัวเองก็ ทีแรกท่าน ว่าจะได้ พอพิจารณาไปแล้วเองมีความรู้สึกว่าชอบรูปแบบของพระพุทธเมตตามาก เพราะว่าท่านดูเรียบ แต่ว่าท่านเปรียบไปด้วยพลังของเมตตาบารมีค่ะ
อืม ฮะ ฮะ
ก็เลยบอกว่าอาจารย์อยากจะได้แบบเอ่อจำลองขององค์นี้ไปเป็นพระประธานของโบสถ์ที่วัดจังเลยอาจารย์ท่านก็เมตตาบอกว่าผมจะอนุญาตให้ให้ทำได้ก็เลยได้ทำพิธีการหล่อพระนี้ขึ้นมาเมื่อวันที่
ครับ อืม
สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหนึ่งนะคะ
ครับ ฮะ พระพักตร์ท่าน ท่าน ท่านดูเมตตาจริงๆด้วย คือผมก็ได้เห็นองค์จำลองที่ ที่มีโอกาสได้ ได้ ได้ ได้ชมนะครับ ก็พระพักตร์ก็ยิ้มยิ้มแล้ว แล้ว แล้วพระพักตร์ท่านใจดีดีฮะ <laughs> เห็นแล้วก็สบายใจ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ ควรจะชวนคุณผู้ฟังเข้าร่วมทำบุญทอดผ้าป่า แล้วก็ แล้วก็ปิดทององค์พระด้วยกัน ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ คุณผู้ฟัง ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ชาวบ้านหนองบงเองเนี่ยก็เป็นชาวบ้านโคราชที่อยู่จากห่างจากตัวเมืองไป วัดอยู่ห่างจาก จาก จากตัวเมืองไกลไหมครับ พี่ พี่หญิงครับ
ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลค่ะ
โอ้ ไกลเหมือนกันครับ
อ่ะ จะไปติดชายแดนทางด้านของบุรีรัมย์มากกว่านะคะ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับเป็น เป็น เป็นอำเภอท้ายๆเลยนะคะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนี้ขึ้นกับอำเภอบัวใหญ่ แล้วก็แยกมาเป็นอำเภอโนนแดง
อ่า
เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ยังวิถีชีวิตอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นแบบชาวบ้านอยู่นะคะ
ครับ อืม ฮะ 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 ก็เลยเป็นเหตุให้ถึงแม้ว่าประเทศไทยหรือแม้โคราชเนี่ยจะมีวัดหลายๆวัดที่เราก็ชวนกันไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเก้าที่และที่สุดท้ายเป็นวัดหนองบง วัดหนองบงก็เพิ่งจะหล่อพระประธานกันเมื่อเนี่ยเมื่อเมื่อไม่กี่ไม่กี่ปีมานี้กันเองเนี่ยแหละใช่ไหมฮะ ดังนั้นถือว่าชาวบ้านคืออยู่คู่กับวัด
ใช่
แต่ก็ไม่มีวัดที่ที่จะเข้าถึงได้ของตัวเองก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับคุณผู้ฟังครับ แล้วก็ชวนคุณผู้ฟังไปปิดทององค์พระ ซึ่งแน่นอนบ้านวัดโรงเรียนก็เป็นฐานรากสำคัญที่สุดของของประเทศไทยของเรานะครับ พี่บุญรัตน์เอ่อพี่พี่หญิงเล่าเรื่องชาวบ้านกับวัดหนองบงให้ฟังหน่อยครับ ให้คุณผู้ฟังที่จะจะไปเนี่ยได้ได้จะไปสัมผัสอะไรกันบ้างครับ
อ๋อ
พี่บุญรัตน์เอ่อพี่พี่หญิงครับ
ค่ะ ชาวบ้านนะคะ ก็ยังเป็นวิถีชาวบ้านเดิมๆเนี่ยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า
ครับ
เอ่อ เศรษฐกิจสมัยนี้นะคะ ว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรน ที่จะต้องทำมาหากิน เขาก็จะต้องออกมาทำมาหากิน
อือฮึ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ลืมก็คือวันพระ วันพระนี่เขาจะต้องเข้าไปถือศีลนะคะ
ครับ
จะนุ่งขบนุ่งขาวห่มขาวถือศีล
อืม
แล้วก็ช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยค่ะ จะมีชาวบ้านเยอะมากเลยค่ะ
อืม
จะเข้าไปถือศีล แล้วก็อยู่ที่วัดกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่วัดก็เคยไปนะคะ เคยไปถือศีลที่วัดเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ไปนอนค้างที่วัดเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีความสุขมากเลยนะคะ
ห้าห้า ครับ อืมอืม
แล้วก็สิ่งสำคัญที่คุณวาดพูดนะคะ ก็คือคำว่าบวร
ครับ อือฮึ
ข้างในที่นั่นยังยังยัง ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เนี่ยค่ะทางวัดทั้งบ้านทั้งโรงเรียนนะคะเขาพึ่งพาอาศัยกันมากเวลาที่ใดมีงานต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นเออมีอยู่ปีหนึ่งโรงเรียนนี่ถูกพายุพัดนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
เอออาคารเรียนนะคะถล่มเลยนะคะ
อืม
ไม่มีไม่นักเรียนไม่สามารถที่จะเป็นเรียนได้ก็มาอาศัยเรียนที่ศาลาวัดไปก่อนนะคะ
ครับ อา ครับ
แล้วก็ค่ะ
อืม ๆ ๆ
จนกว่าที่ทางราชการจะไปช่วยเหลือที่จะสร้างอาคารให้ใหม่นะคะ
อืม ครับ ดังนั้นวัดก็ ก็เหมือนเป็น เป็นศูนย์รวมของทั้งความศรัทธา แล้วก็เป็นศูนย์รวมที่พึ่งทั้งทางใจและทางกาย แม้แต่ แม้แต่โรงเรียนถล่มเราก็ไปอาศัยศาลาวัดกันก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ ที่พวกเรารู้จักดี หมายถึงว่าพวกเราคือ คือพวกเราคือคนไทยนะครับ หมายถึงว่าคนที่ ที่ผ่านยุคผ่านสมัย แต่ว่าคนในเมืองหลวงเนี่ยอาจจะน้อยลงไป แต่เราก็ยังไปวัดกันอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ไป ในบ้านเราก็ ใน ใน ในกรุงเทพ จะบอกว่าในประเทศกรุงเทพ ในกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะไป ไปงานศพ หรือว่าไปทำบุญตามวัดก็ยังไปกันอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็เราควรจะไปสัมผัสบรรยากาศของ ของวัดในชนบทที่อยู่คู่กับโรงเรียนและอยู่คู่กับชาวบ้านอยู่คู่กับบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยที่ ที่วัดหนองบงอย่างที่ว่า และก็ทราบว่าพี่หญิงเตรียมหมี่ผัดหมี่โคราชไปเลี้ยงด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะไปโคราชก็ต้องไปทานผัดหมี่โคราชนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ฮะ
แต่ว่าเออผัดหมี่โคราชนี่ทุกคนอาจจะเคยทานแต่ว่าบะหมี่โคราชนี่จะมีแล้วแต่ว่าเป็นสูตรของแต่ละอำเภอแต่ละถิ่นนะคะ
ครับ
หลายๆที่แต่ละอำเภอนี่รสชาติก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
ฮ่า
ก็ไปชิมรสชาติของหนองบงดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหนจะถูกใจหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ เห็นว่ามีขนมจีนด้วย อันนี้ อันนี้พี่หญิงจะจัดเตรียมเองฮะ
ใช่ค่ะใช่
เคยได้ยินขนมจีนบ้านประโดก แต่ว่าที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านประโดก แต่ว่ามีความ
ใช่
ก็แตกต่างกันออกไปไหมฮะ หรือว่าก็แหมไปก็ต้องกินขนมจีนน้ำยาใช่ไหมฮะ
ค่ะไอ้เรื่องกินน้ำยานี่บังเอิญนะคะว่าเป็นหลานสะใภ้ตัวเองนะคะ
ครับ ฮะ
หลานสะใภ้ของคุณมานพนะคะ
ครับ
บังเอิญว่าไปบ้านไปบ้านคราวที่แล้วนี่ไปทำบุญเลี้ยงพระให้กับคุณย่าของคุณมานพนะคะ
ครับครับ
แล้วก็หลานก็โชว์ฝีมือทำน้ำยาทำขนมน้ำยา
อืม ครับ
ตัวเองไม่ได้ทานน้ำยาอร่อยแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ทานแล้วติดใจว่าอ๋อเนี่ยคือรสชาติของน้ำยาที่เราเคยทานเมื่อตอนเด็กๆนะคะ
ครับ
เป็นยาป่านะคะไม่นะคะ
อา ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสรสชาติของ ของทั้งหมี่ผัดหมี่บริเวณนั้น และก็ขนมจีนน้ำยาไปด้วย และยังมีอื่นๆอีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวค่อยๆเล่าค่อยๆคุยกันไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ขอบคุณพี่หญิงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราคงได้คุยกัน และเราจะพบกันในทริปนี้นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
คุณหญิงภาพรแฝกกลางนะครับก็ก็เป็นเจ้าบ้านรอบนี้เป็นสะใภ้โคราชอย่างที่ว่าเป็นน้องสาวคลานกันมากับพี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสอนนะครับก็เป็นเหตุให้ ชวนต่อๆกันมาคุณผู้ฟังก็อย่างที่ทราบอย่างที่เล่ากันนี่แหละเราก็ค่อยๆเจอกันค่อยๆพบกันก็ค่อยๆชักชวนกันไปวิถีชีวิตของผู้คนก็ดำเนินไปแบบนี้นะครับความเกื้อกูลกันก็ค่อยๆเกิดขึ้นไปพร้อมกับมิตรภาพครับคุณผู้ฟังแล้วก็แน่นอนว่าเราชวนคุณผู้ฟังทำบุญนะครับยอดบริจาคเนี่ยเลยหลักแสนไปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ก็ก็เก็บตัวเลขมาประมาณนี้ก็แสนหนึ่งแสนสองแล้วไปแล้วล่ะคุณผู้ฟังซึ่งผมก็ว่าเออเนาะก็คิดอยู่ว่าคุณคุณผู้ฟังจะโอนสตางค์ได้ไหมเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าไม่ค่อยถนัดโอนนะจะต้องไปแบงก์ก็ชีวิตก็ลำบากเดินทางฝนฟ้าก็ตกช่วงนี้เอาบอกเบอร์กันอีกทีเบอร์บัญชีก็จะได้ยินอยู่ใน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 ต้นชั่วโมงนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand เพื่อสาธารณประโยชน์เลขที่บัญชี สอง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า เจ็ด ห้า นะครับอันนี้ผมพูดจังหวะตัวเลขเนี่ยไปตามเส้นขีดแบ่งของเลขบัญชีนะครับ สอง ศูนย์ หก ขีด สาม ขีด ศูนย์ หก เก้า ห้า เจ็ด ขีด ห้า อย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังอ่ะส่วนว่าใครจะไปเดินทางก็ วันที่สิบสองกับสิบสามอย่างที่ว่าจองเข้าไปได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง ใบอนุโมทนาบัตรก็ก็ดูได้หรือว่าสอบถามเข้าไปได้มีอะไรโทรมาถามได้คุณผู้ฟังว่างั้นเถอะและแน่นอนผัดหมี่โคราชรออยู่คือผัดหมี่เนี่ยมันเป็นการ ผัดหมี่โคราชเขาจะไม่ใส่พวกกุ้งแห้งถั่วลิสงอะไรต่อมีอะไรนะครับกุ้งแห้งถั่วลิสงเต้าหู้เนี่ยเขาจะไม่ใส่ดังนั้นในไข่เนี่ยไม่ใส่ก็เป็นการถนอมอาหารของคนของคนหลายยุคหลายสมัยมาก็เอาข้าวเจ้าเนี่ยไปทำเป็นเส้นหมี่แล้วก็ทำเป็นผัดหมี่โคราชและจริงๆแล้วจะมีขนมจีนด้วยอย่างที่ว่าขนมจีนประโดกเคยได้ยินไหมครับไก่ย่างท่าช้างส้มตำโคราชส้มตำโคราชนี่จะเป็นผสมระหว่างส้มตำไทยกับส้มตำลาวนะครับก็ก็เป็นลูกผสมเป็นไฮบริดด้วยกันเถอะคืออาหารไทย ก็จะบอกที่มา ของแต่ละถิ่นแต่ละย่านที่กินรสชาติหรือรายละเอียดหรือแม้แต่สูตรเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปก็เป็นเสน่ห์ของของประเทศชาติที่ มี มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์มายาวนานแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปนะครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand